ในปี 65 นะฮะ 2565 เป็นปีที่ หลายคนบอกว่าเผาจริง หมายว่ามีวิกฤต หลายอย่างเกิดขึ้น การเงินของประชาชนก็ติดขัด ผมมีเส้นทางที่จะมาเสนอนะฮะ เป็นการลงทุน แบบ ชั้นสูงอะ ลงทุนแบบชั้นสูง ปกติเราลงทุนก็เพียงแค่ทำมาหากิน นะร้านค้าเล็กๆลงทุน สมัครงานอย่างเงี้ยนะ คงไม่มีใครจะลงทุนขนาดใหญ่ ขนาดเล็กๆก็แย่เหมือนกัน ขนาดใหญ่ก็ยังต้องรีรอว่าทิศทาง โลกจะไปแบบไหนอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเกิด การชะงักกัน แต่สิ่งที่ผมนำมาเสนอนี้จะเป็นการลงทุนแบบชั้นสูง มาเสนอกับตัวบุคคล ที่เป็นคนไทยทุกคนนั่นเอง นะฮะ เป็นกำลังสำคัญของประเทศเพราะว่าทุกคนนั้นมีอำนาจอธิปไตยอยู่กับตัว แต่เราไม่เคยใช้ประโยชน์หรือใช้มันให้เกิดประโยชน์อะ อำนาจอธิปไตยเนี่ยมาอยู่กับตัวของคนไทยเนี่ย คืออำนาจอธิปไตยจะอยู่สองที่เท่านั้นเอง นะอำนาจอธิปไตยนะเป็นอำนาจสูงสุดของประเทศหรือภายในประเทศเนี่ย นะประชาชนต้องฟังผมอธิบายอีกทีนะฮะ ฟังซ้ำอีกทีหนึ่ง อำนาจสูงสุดของประเทศเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่พระมหากษัตริย์ นะและไม่ได้อยู่ที่ นายกรัฐมนตรีแต่ผู้เดียวไม่ได้อยู่ที่ประธานรัฐสภาแต่ผู้เดียว ไม่ได้อยู่ที่ รัฐสภาแต่ที่เดียวแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่ศาลแต่ที่เดียว ทั้งสามอันนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นนายก สภาศาล เขาเรียกอำนาจสามดุล อำนาจสามดุลถูกแบ่งมานะครับ แต่ว่ามาถามว่ามาจากไหนอ่ะ ก็มาจาก หนึ่งใช่ไหมมันต้องมาจากหนึ่งแล้วจึงแตกมาเป็นสาม ถามว่ามาจากหนึ่งมาจากใครอ่ะมาจากคนไหน นะ หนึ่งนั้นอ่ะ เดิมทีมาจากพระมหากษัตริย์นั่นแหละ นะเดิมทีมาจากพระมหากษัตริย์นะ แต่พอ อำนาจพระมหากษัตริย์หายไปเนี่ย มันไปอยู่ที่ประชาชนฮะมันไม่ได้มาอยู่ที่สามดุลนะฮะมาอยู่ที่ประชาชนก่อน นะทันทีที่ อำนาจของพระมหากษัตริย์หายไปจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ โดยพระมหากษัตริย์ประกาศเองก็ได้สละราชสมบัติอย่างร.7อย่างเงี้ย สมมติประกาศสิ้นสุดคำประกาศปุ๊บ วินาทีต่อมามาอยู่ที่ประชาชนเลยนะฮะ มาอยู่ที่ประชาชนทันทีเลยอำนาจอธิปไตยนะฮะอำนาจพระราชอำนาจมาที่ประชาชนเลยแล้วเขาเรียกว่าอำนาจอธิปไตย นะพอมาอยู่ประชาชนเราเรียกอำนาจอธิปไตย นะครับ แต่ถ้าอยู่กับกษัตริย์เรียกอำนาจรัฐาธิปัตย์ นะครับ ทีนี้อำนาจอธิปไตยเนี่ยเมื่อมาอยู่ประชาชนแล้วเนี่ย ประชาชนจะใช้ โดยตรงไม่ได้เพราะว่ามันมีประชาชนมีตั้ง50 ล้านคนนะ สมมุติว่ากระจายจากกษัตริย์จาก1คน มาสู่50 ล้านคนอย่างเงี้ย จะสั่งการยังไง50 ล้านกันมันก็ต้องมาผ่านระบบ นะก็ต้องมีระบบให้ใช้ก็เรียกระบบรัฐสภานี่ รัฐสภาก็จะเป็นที่ให้ใช้ ระบบรัฐสภาก็เลยเป็นผู้ถือดุล ทีนี้มันไม่ได้ กระจายเป็น50ไอ้50มันถูก แบ่งเป็นแค่3ส่วนก็คือ บริหารนิติแล้วก็รัฐสภาแล้วก็ศาล นะ มันแบ่งมาเป็น3ดุลนั่นนะซึ่งเรารู้ๆกันอยู่แล้วนะฮะ3ดุลเนี่ยนะฮะ ก็คือรัฐบาล นะฮะ สภาแล้วก็ศาล3อันเนี้ย มันแบ่งมา3อัน ไอ้3อันเนี้ย ก็จะมีประมุขแต่ละอันประมุขของ บริหารก็เรียกว่าประมุขฝ่ายปกครอง ประมุขฝ่าย นิติบัญญัติก็เรียกประธานรัฐสภาประมุข ฝ่ายศาล ตุลาการนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะชี้ให้เห็นตรงที่ว่า ให้3อันเนี้ย3ประมุขเนี่ย ก็มาจากประชาชนนั่นเอง งงไหมครับ ฟังใหม่อีกทีนะฮะ อำนาจของพระมหากษัตริย์เมื่อหายไปมาที่ประชาชนทันทีณวินาทีที่หายวินาทีต่อมามาอยู่ที่ประชาชนทันทีเลย มาอยู่ที่จิตใต้สำนึกของประชาชนนะครับอำนาจอธิปไตยนี้นะมาอยู่ที่จิตใต้สำนึกของประชาชน แล้วอำนาจอธิปไตยเนี่ยสถิตอยู่สองที่ หนึ่งกับตัวคนทางจิตวิญญาณกับอีกอันหนึ่งเป็นสถิตอยู่ที่แผ่นดิน ก็คือตัวประเทศว่าแผ่นดินนี่มีขอบเขตแค่ไหนนั่นแหละอำนาจอธิปไตยของประเทศไทยมีไปตามแผ่นดินเท่านั้นตามขอบเขตเท่านั้น จำเอาไว้อำนาจอธิปไตยสถิตอยู่สองที่ แผ่นดิน กับตัวคน เห็นนี่ตัวคนน่ะจะใช้เลยไม่ได้มันมีตั้ง50อันมันวุ่น เขาก็เลยแบ่งเป็น3อันก็คือมีฝ่ายบริหารมามีฝ่ายออกกฎหมายมามีฝ่ายศาลมา นั่นแหละที่ท่านรู้จักกัน นะก็มี รัฐบาลมีสภามีศาลนั่นแหละที่ท่านรู้จักกันนะครับก็คงไม่งงนะ งงไหมยังงงอีกไหมยังงงเอาอีกที เมื่อพระมหากษัตริย์สิ้นสุดลงอำนาจพระมหากษัตริย์สิ้นสุดลง มาที่ประชาชนทันทีแค่นี้ไม่น่าจะงงมาทันทีเลย นะฮะ แล้วมาที่ประชาชนแล้วก็ยังไปที่แผ่นดินอีก ก็ไปเสร็จที่แผ่นดินอีกนะฮะ อำนาจอธิปไตยมันอยู่ที่สองที่เท่านั้นจำไว้สองที่เท่านั้นอยู่ที่คนกับแผ่นดิน นะแค่นี้เองอ่ะไม่น่าจะยากนะจำได้แล้วนะ อยู่ที่คนกับแผ่นดิน ทีนี้พออยู่ที่แผ่นดินเนี่ย ไอ้แผ่นดินเนี่ย หมายถึง ในแผ่นดินเนี่ย คนที่จะใช้ก็คือประชาชนนั่นเองดังนั้นประชาชนเป็นใหญ่ แต่มันมี50คน มันใช้ไม่ได้ อยากจะใช้ก็ต้องเขาจึงแบ่งให้เป็น3ส่วน นะ ขอให้ท่านเข้าใจงี้เมื่อแบ่งเป็น3ส่วนแล้วเนี่ยไอ้3ส่วนนั่นแหละ เอาจึงไป ขับเคลื่อนประเทศพาประเทศไป นะแต่ทีนี้ผมมาอธิบายไอ้เรื่องอำนาจอันเนี้ย ก็เชิญชวนประชาชนมาลงทุน นะ มาลงทุนนะ แบบชั้นสูง ก็คือ มาเป็น ตัวรัฐบาลเลยนะครับเพราะว่าท่าน50 ล้านคนน่ะท่านไม่ได้ใช้ อำนาจนั้น แต่ต้องไปใช้ผ่าน3อัน เขาเรียกว่าผ่านตัวแทนแล้วท่านก็ไปสร้างตัวแทนเป็นเลือกตัวแทนมา ตัวแทนอย่างนิติบัญญัติท่านก็ไปเลือกตัวแทนก็ไปเลือกสสนะประชาชนเลือกสสเท่านั้น นายกเลือกไม่ได้ นะ นายกต้องประมุขเป็นผู้แต่งตั้งแต่ประเทศไทยมันเข้าใจผิดแล้วมันหลอกประชาชนมันโกหกประชาชน มันบอกก็ต้องยึดโยงกับประชาชนนายกยึดโยงประชาชน ถ้านายกยึดโยงประชาชนมันก็ผิดหลักไง มันผิดหลักไปเดี๋ยวอธิบายข้างในอีกทีแต่เนี่ยให้เข้าใจง่ายๆก่อนนะ ประชาชนใช้อำนาจเนี่ยโดยการเลือกสสเป็นเลือกตัวแทน นะแล้วพระมหากษัตริย์ก็ส่งตัวแทนไปเหมือนกัน ก็คือนายก เป็นตัวแทนฝ่ายบริหารบริหารไม่ดีนายกก็ สภาก็ถอดถอนเสีย เหตุที่เขาให้พระมหากษัตริย์ แต่งตั้งนายกก็เพราะว่า แต่งตั้งเพื่อที่จะถอดถอนน่ะมันเป็นกลไก มันเป็นหลัก เป็นกฎตายตัวเป็นกฎเหล็ก เป็นกฎเหล็กนะฮะ ทีนี้ประเทศไทยมันไม่ทำแบบนี้นี่ มันถึงได้เพี้ยนกันอยู่ทุกวันนี้ จะไปให้ยึดโยงกับประชาชนผิดหลักนะครับ เราเข้าใจผิดกันหมดเข้าใจผิดกันทั้งประเทศ นะต้องมาสอนกันใหม่เนี่ยมาบอกกันใหม่ให้รู้เนี่ย หลักที่ถูกมีแต่ประเทศไทยมันไม่เอามันไม่ทำเพราะทำถูกหลักแล้วมันไม่ได้กินไม่ได้ใช้อะไรไม่ได้ปกครองประชาชน นะยิ่งทำประชาชนงงสับสนยิ่งดีประชาชนจับต้นชนปลายไม่ถูกตั้งหลักไม่ถูกได้อะไรเขายิ่งดีเขายิ่งชอบประชาชนทั้งหลายโปรดทราบโปรดรู้ไปด้วย ท่านต้องรีบเรียนรู้ที่ผมอธิบายเนี่ย ต้องเรียนรู้ต้องบอกกันทั้งบ้านทั้งเมืองต้องเรียกว่าเฮ้ยเราต้องรู้หลักที่ถูกกันได้แล้วเรา พวกเขาดีใจที่เราไม่รู้เรื่องจับต้นชนปลายไม่ถูกแยกถูกแยกผิดไม่เป็นนี่เขาดีใจเขาชอบเพราะประชาชนมันจะไม่แข็งแรงแข็งแกร่งมันทำอะไรไม่ได้ เขาจะได้ปกครองประชาชนต่อไปท่านไม่รู้ว่าโดนเล่ห์เหลี่ยมกลโดน นะผมเนี่ยมาบอกความถูกต้องให้ท่านได้รู้ นะทีนี้ไอ้การที่จะบอกท่านก็ไม่ตื่นไม่นั่นก็ต้องบอกให้สมัครแบบชั้นสูงเพื่ออะไร เพื่อท่านจะได้มีรายได้ที่สูงมีรายได้ถึง12 ล้านเลยผมออกแบบมาให้เรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้วเตรียมไว้ให้ ท่านก็เพียงจะนั่งดูหลักที่ถูกแล้วไป ปฏิบัติตามแค่นั้นเอง มันก็ได้ซึ่งเป็นเรื่องไม่ได้ยากมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เวลาทำหากินเราก็ต้องปฏิบัติตามอยู่แล้วนะครับ เอาละผมจะเดินหนีห่างจาก ถนนเสียงมันดังนะครับ การเชิญชวนประชาชนมาเป็น ตัวรัฐบาลเลยอะมาเป็นตัวรัฐบาลเลยนะฮะพูดง่ายมันเป็นตัวรัฐบาลเลย นะ ท่านก็ไม่ต้องไปเลือกส่งสสแล้วนะ เหตุที่เชิญชวนมาเป็นตัวรัฐบาลเป็นผู้ปกครอง ฝ่ายปกครองเลยเป็น ก็เพราะว่ามันมีเทคโนโลยีมาสนับสนุนนั่นคือมีอินเทอร์เน็ต มีมือถือกดให้แล้วท่านก็ไม่ต้องใช้สสพรรคการเมืองแล้วเพราะว่าสสพรรคการเมืองถูกแทนที่ด้วยมือถือ นะถูกแทนที่ด้วยมือถือ เพราะนั้นจึงไม่มีพรรคการเมืองไม่มีสสอีกต่อไปแล้ว ก็เหลือแต่ตัวท่านนะซึ่งมาทำหน้าที่เป็นประมุขฝ่ายปกครองเลยเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลย นะครับ โดยที่ พระมหากษัตริย์ไม่ต้องแต่งตั้งแล้ว เหตุที่พระมหากษัตริย์ไม่ต้องแต่งตั้งก็เพราะมันไม่มีเลือกตั้งไงแต่ถ้ามีเลือกตั้งพระมหากษัตริย์ต้องแต่งตั้งเพื่อ ที่จะถอดถอน นายกไง นะฮะถ้ามีเลือกตั้งเมื่อไหร่กษัตริย์ก็จะต้องแต่งตั้งนายก เพื่อถอดถอนเวลานายกบริหารประเทศแบบดื้อ เขาจะถอดถอน หน้าที่ของพระมหากษัตริย์เป็นแบบนี้ ทำหน้าที่เป็นเบรกเกอร์ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอดก็คือ ถอดถอนนายกก่อนที่มันจะลุกลามไปกันใหญ่ นะก็แค่นั้นมันเป็นหลักวิชานะครับ เป็นหลักที่ถูกด้วยนะไม่ใช่หลักที่ผิดนะหลักที่ถูกแต่ที่ประเทศไทยเข้าใจกันอยู่เนี่ย เข้าใจหลักที่ผิดกันมาตั้งนาน ท่านจะต้องเรียนรู้ใหม่นะ ผมมาแจ้งให้ทราบนะครับเอาละ ทีนี้ศาลล่ะ ศาล ที่นี่ก็จะใช้ หลักนิติธรรมนั่นเองไม่ใช่หลักนิติรัฐเพราะศาลเนี่ยศาลประเทศไทยเนี่ยก็ลำบากใจ นะเพราะถูกไอ้พวกเผด็จการมันเขียน มันกดดันนะมันทั้งเขียนกฎหมายทั้งกดดัน ศาลก็ต้องตัดสินไปตามตัวบทกฎหมาย ที่มันเขียนมาแบบ เขียนแบบอะไรก็เรียกว่าเขียนแบบเผด็จการนั่นเองเพราะว่ารัฐธรรมนูญเป็นรัฐธรรมนูญเผด็จการ ดังนั้นศาลก็ต้องตัดสินไปตามตัวบทกฎหมายซึ่งมัน นะก็เห็นใจศาลศาลก็ลำบาก ต้องตัดสินไปตาม กฎหมายของเผด็จการที่เขียนมา ศาลก็อึดอัด นะ เนี่ย เราผิดกันหมด ทำให้ผิดหลักไปหมด มันก็ต้องมาเรียนรู้กันใหม่ นะครับ เอาละ ทีนี้ศาลถามว่าต้องตัดสินยังไง นะฮะ ศาลก็ไม่ต้องตัดสินตามตัวบทกฎหมาย ที่เป็น ตัวบทกฎหมายโดย รัฐธรรมนูญเผด็จการ ออกแบบให้ มันก็เลยเป็นคำตัดสินที่ แรงน้ำใจว่างั้นเถอะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจะให้ตรงก็จะต้อง ใช้ นิติธรรมไม่ใช่นิติรัฐนะฮะนิติธรรม นิติธรรมก็ ใช้4คณะกรรมการ ก็มีคณะกรรมการ จริยธรรมคณะกรรมการโดยมารยาทแล้วก็คณะกรรมการคุณธรรม กับคณะกรรมการสุดท้ายคือคณะกรรมการมนุษยธรรม นะ มนุษยธรรมนะฮะเป็นสุดท้ายเหมือนศาลฎีกา เมื่อคณะกรรมการมนุษยธรรมตัดสินแล้ว ถือเป็นที่สุด นั่นเองนะครับ ถือเป็นที่สุดนะ เมื่อมี4คณะกรรมการนี้ก็เรียกว่าท่านจะได้รับความเป็นธรรม อันถูกต้อง ไม่ต้องไป ได้รับความเป็นไม่เป็นธรรมอันไม่ถูกต้องจาก รัฐธรรมนูญที่เขียนเอาไว้ เพราะมันเขียนผิดเพี้ยน รัฐธรรมนูญนะฮะศาลก็ต้องตัดสินไปแบบ ผิดผิดเพี้ยนอึดอัดใจศาล ก็ลำบากใจนะ เพราะฉะนั้นจะต้องมี4คณะกรรมการ นี้ขึ้นมาทำหน้าที่เป็นนิติธรรมนั่นเองนะ นี่คือเรื่องราวที่ ถูกต้องถูกหลักแล้วควรใช้ควรเป็น นะ เลิกใช้รัฐธรรมนูญเผด็จการที่มันเขียน แนวทางตัดสินให้กับศาลศาลก็ไม่มีอิสระเลยครับ ศาลประเทศไทยไม่มีอิสระนะครับ จะตัดสินอะไรก็ต้องให้ชำเลืองมองกฎหมายเขาออกแบบยังไงเป็นไง ต้องว่าไปตามนั้นถ้าไม่เป็นตามนั้นโดนเฉ่งโดนเล่นงาน อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ มันผิดกันมาทั้งประเทศ สามดุล ก็ไม่ถูกต้องดังนั้น ก็จะต้อง นะฮะ ใช้หลักนิติธรรม ผมออกแบบไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับไปดูรายละเอียดแล้วกันเอาละผมอธิบายมานี้เพื่อให้ประชาชนได้เห็นว่า ท่านเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยสูงสุดแต่ท่านไม่เคยได้ใช้สั่งให้อำนาจสูงสุดนี้ออกฤทธิ์ออกเดชแก่ท่านเลย ท่านไม่เคยเลยแต่ท่านไปยกให้โจรใส่สูท แล้วรู้สึกน่าชื่นตาบานกันเหลือเกินเวลาวันเลือกตั้ง แหมน่าชื่นตาบานกันเหลือเกินไปเลือกโจรใส่สูทเลือกคนนั้นคนนี้ไอ้คนที่มาให้ท่านเลือกก็ มันก็ต้องปลอมตัวสิครับใช้คำว่าปลอมอ่ะถึงมันจะเรียนมาจริงแบบเมืองนอกเมืองนอกมันก็ต้องเอา รูปเท่ๆเรียนนงเรียนนอกปริญญาบัตรอะไรมา ให้ท่านภูมิอกภูมิใจชื่นใจแต่พอเข้าไปแล้ว ก็เป็นรัฐธรรมนูญเผด็จการ คนดีเข้าไปก็เสียคนหมด นะต่อให้เป็นคนดีนะระบบมันไม่ดีอ่ะคุณไปอยู่ในหมู่คนไม่ดีคุณก็ ออกฤทธิ์ออกเดชอะไรไม่ได้ ก็ไปตามน้ำอยู่ดีอ่ะ ก็ไม่เกิดประโยชน์ประชาชนอยู่ดีอ่ะ ไม่มีความจำเป็นเลยที่ต้องไปเลือก คนดี พอกันทีเลิกไปเลยนะไอ้ระบบเลือกตั้ง มีตัวแทนอย่างเงี้ย ถามว่าแล้วประเทศมีปัญหาจะแก้ยังไง โอ้ง่ายจะตาย <laughs> ง่ายจะตายนะครับ ไปเวลาประเด็นอะไรมันเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ย ทุกคนจะรู้จะเห็นก่อนคนที่อยู่ในอาชีพนั้นจะรู้จะเห็นจะได้รับผลกระทบ มันก็จะเขียนแจ้งมาเป็นประเด็นขึ้นมาเลยประเด็นใดได้รับความสนใจจากประชาชน คนหมู่มาก ประเด็นนั้นก็ไต่อันดับขึ้นไป เป็นประเด็นที่ขึ้นอันดับ เราจะเห็นเลยเหมือน ประเด็นต่างๆนี้หรือความเดือดร้อนประชาชนต่างจะเหมือนกับ วงการเพลงอ่ะ อันไหนฮิตอันไหนได้รับความนิยมเนี่ยอันไหนได้รับความสนใจมันไต่อันดับขึ้นไปเลย เหมือนชาร์ตเพลงอ่ะ <laughs> ไต่อันดับขึ้นเลยแล้วเราจะเห็นเลยโอ้นี่อยู่นานอันนี้อยู่อันนี้พุ่งแรงโอ้ยนี่มาแรง พอแรงปุ๊บพอเข้าเกณฑ์ปุ๊บก็เข้าสู่สภา เสียงสวรรค์สภาจริงอ่ะ สภาจริงเลยนะครับ สภาจริงก็จะเรียกแล้วใครเกี่ยวข้องทั้งหมด ใครได้เปรียบเสียเปรียบเรียกมาหมด เรียกมาอธิบายหมด ทุกคนต้องมาเรียกแล้วต้องมาแจกแจงหมด พอแจกแจงแล้วประชาชนเนี่ยเป็นคนเลือกเอง นะ เลือกว่าจะวิธีนี้ไอ้นี่จะแก้ปัญหานี้อย่างไรก็จะมีคณะต่างๆมาเสนอตัวเองจะแก้ปัญหานี้ไงเขาเรียกว่า ทีมอัศวินภารกิจ จะอาสามาแก้ปัญหานี้เขาก็จะทำ scenario ให้ท่านดู ท่านก็นั่งดูไปสงสัยก็ถามสอบถามได้เลยถามแล้วอ้าวทีม A เป็นอย่างนี้ทีม B ทีม C ทีมอะไรก็ว่าไป ทีมไหนถูกใจท่านท่านก็เลือกทีมนั้นหรือไม่ถูกใจก็ถามไอ้สองทีมเนี่ยผสมกันได้ไหมวิธีผมชอบวิธีคุณครึ่งหนึ่งชอบวิธีนั้นครึ่งหนึ่ง หรือชอบวิธีนั้นไอ้นั่น25ไอ้นี่25ไอ้นี่50เอามา4 3ทีมรวมกันเป็นทีมใหม่ได้ไหมถ้าได้ผมจะเลือก เขาก็ต้องปรับตัวแล้วก็เป็นทีมใหม่ นะพอเป็นทีมใหม่ซักซ้อมไปที่นะ ประชาชนก็เลือกเขาก็ได้เป็นงานนั้นไปทำแล้วก็แก้ปัญหาได้ตรงได้เร็วไวแก้ปัญหาตรงจุดเร็วไวด้วย ไม่มีการเล่นพรรคเล่นพวกต้องแบบนี้สิทีนี้แก้ปัญหา มันก็มีอยู่แค่นี้เองอ่ะของจำไว้ว่าของจริงของถูกของใช่นะ มันก็เหมือนกุญแจที่ท่านหยิบดอกที่ใช่อ่ะท่านหยิบเสียบปึ๊บบิดปั๊บหลุดปุ๊บแค่นั้นเอง หรือไม่ก็กดปุ๊บสตาร์ทปุ๊บติดปุ๊บมันก็ทำงานได้แล้ว แต่นี่คุณหยิบกุญแจดอกไม่ใช่คุณ พยายามจะต่อเครื่องพยายามติดเครื่องมันลำบากมันยุ่งยากไปหมดอย่างเหมือนอย่างที่เราก็ทำกันอยู่ทุกวันเนี่ย เพราะมันไม่ใช่ไง เมื่อไม่ใช่ก็พยายามกันอยู่นั่นแหละครับ นะ แล้วผลเป็นไง ประเทศก็ทั้งเสียหายทั้งเสียเวลาเสียโอกาส ก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ก็ติดขัดกันอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะมันไม่ใช่ดอกกุญแจที่ใช่ แต่ที่ผมมานำเสนอเป็นกุญแจดอกที่ใช่คุณหยิบไปปุ๊บเสียบปุ๊บขัน บิดปุ๊บติดปั๊บเลยมันไม่ได้ยากไม่ได้มีอะไร ลึกลับซับซ้อนเลยมันก็ง่ายๆท่านจะบอกว่าเอ๊ะทำไมมันง่ายจัง ก็ของถูกมันก็ง่ายๆดีครับมันไม่มีอะไรอ่ะของที่ถูกต้องอ่ะคุณหยิบคุณดอกกุญแจให้ถูกดินี่คุณหยิบกุญแจดอกไม่ถูกคุณก็โอ้โห ทำอีท่านั้นอีท่านี้เราจะต้องเลื่อยเราจะต้องเอาค้อนมาทุบนะต้องหาค้อนเอาคนที่มีรูปร่างหน้าตางี้มาจึงจะกระนำจึงจะถูกหลักวิชาต้องเกิดเดือนนั้นปีนี้พศนี้โอ้โหเป็นดราม่ากัน ไอ้เรื่องไม่เป็นสาระก็เป็นสาระแห่งชาติเลยโอ้โหทั้งที่ใครก็ได้หยิบกุญแจดอกที่ใช่เสียบปุ๊บบิดปุ๊บติดละ แต่ประเทศไทยมันจะต้องโอ้โหดราม่าคุณต้อง กำยำล่ำสันคุณต้องเป็นพรรคโน้นพรรคนี้คุณต้องสังกัดโน้นอย่างนี้คุณต้องเกิดวันเดือนปีนั้นปีนี้ คุณต้องเนี่ยมันบ้าๆบอๆประเทศไทย มันเป็นกันอยู่ขนาดนี้ไม่ทั้ง <laughs> มันเป็นอยู่กันแล้วสื่อก็ชอบรายงานนี้แบบนี้ แต่อะไรถูกหลักวิชานี่ไม่เอาไม่บอก ไม่ส่งเสริม ไม่ผลักดัน เราก็ติดกับดักของตัวเองอยู่ขณะนี้ อย่างน่าเสียดายเสียโอกาส ผมจึงมาเชิญชวนประชาชน ออกจากวงจรอุบาทประเทศไทย เพื่อ ไปเกิดใหม่เป็นชาติไทยมหาอำนาจที่เป็นประเทศไทยตัวจริง ด้วยการสมัครลงทุน นะฮะ ลงทุนแบบชั้นสูงก็คือมาเป็นผู้ปกครองตนเองเลย นะมาเป็นตัวรัฐบาลหรือเป็นกษัตริย์องค์น้อยๆ เรียกให้เท่อย่างนี้ก็ได้นะครับ ขอเชิญนะครับ มาสมัคร เป็นการทำมาหากิน อย่างหนึ่ง นะท่านที่ทำมาหากินอยู่แล้วท่านก็ต้องสมัครเหมือนกัน เพราะครั้งนี้จะได้ทุนสำรองคนละ12 ล้านบาทจะทำอย่างไรได้ทุนสำรอง12 ล้านบาท นะและมีสถานะ4สถานะ นะซึ่งหาไม่ได้ แล้วมันจะต้องเตรียม ประชาชน แบบศักยภาพประชาชนแบบนี้ไว้ในโลกอนาคตยุค AI เนี่ยเราต้องเตรียมประชาชนคนไทยแบบนี้ ต่างหากนะฮะ ไม่ใช่ไปรอตามโลกไม่ใช่เราจะต้องเป็นผู้ประกาศต่อเวทีโลกกำหนดทิศทางโลก เพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่มีลิขิตจะต้องเป็นชาติ มหาอำนาจชาติผู้นำของโลก แต่ก่อนจะเป็นเราจะต้อง มาสมัครก่อนสมัครเป็น4ภูมิพล เพราะประเทศมันป่วยอยู่ต้องการกำลัง มาทำให้ประเทศ ฟื้นจากป่วยเพราะเป็นประเทศป่วยก็เหมือนคนป่วยไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอ่ะ ก็จะต้องมีกำลังมาเสริมมาหนุนก็ท่านก็มาสมัคร4ภูมิพล นะพอเป็นสี่ภูมิพลแล้วประเทศก็จะเริ่มแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วเพราะสี่พลนั้นจะไปทำให้มันออกฤทธิ์ออกเดชประเทศก็จะเปลี่ยนแปลง ไปตาม step ขั้นตอนที่ออกแบบไว้ให้แล้ว ก็เหมือนกับ ตัวสูตรปรุงยานั่นเองนะครับปรุงยาแบบนั้นแบบนี้แก้ตรงนั้นตรงนี้มันก็จะแก้ไปได้เป็น จุดๆตรงจุด จบรวดเร็วได้สิ่งใหม่ของใหม่มาร่างกายก็แข็งแรง นะกล้ามเนื้อที่ลีบก็มีกล้ามเนื้อขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจึงถูกต้องนะผมเปรียบเทียบแบบนี้คงเข้าใจง่ายนะเอาละเขาเชิญมาสมัคร อย่าเสียดายเงินเพราะเงินที่สมัครถ้าไม่มีก็บอกว่าไม่มีก็มีคนออกให้อยู่แล้ว นะเงินก็ไม่ได้มากมายไม่มีใครจะมาหวงเงินค่าสมัครในการเยียวยารักษาประเทศหรอกนะครับ ดังนั้นเงินไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือใจ หัวจิตหัวใจอ่ะ พร้อมหรือยัง มีสำนึกที่จะช่วยชาติตอบแทนคุณแผ่นดินไหม นะขอให้มี แล้ว เราก็จะเป็นไปตามลิขิตของประเทศนั่นแหละแล้วมันถึงเวลาต้องเกิดต้องเป็นต้องมี ได้แล้วผมขอเชิญทุกท่านร่วมลงทุนกับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง ยุค AI เริ่มแรกส่ง200 บาทก่อน เป็น ปฐมฤกษ์ เพราะมันต้องใช้ในการเริ่มต้นก่อน200 บาทเนี่ยนะครับ นะส่วนที่เหลือ 3,800 เนี่ยมันมาจาก ธนาคารประเทศไทยเขาจะใส่เข้ามาเองแต่ธนาคารประเทศไทย จะใส่เข้าไปได้ก็ต่อเมื่อ ต้องมี200แรกนี่แหละครับไปขับเคลื่อนขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองก่อนซึ่งจะ action แล้วออกเป็นคำสั่งไงคือ200 บาทเนี่ยพูดง่ายเป็นค่าคำสั่ง ที่คำสั่ง พิเศษที่เรียกว่าเป็นคำสั่ง สูงสุด ก็เรียกว่าประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเลย นะเมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงรัฐธรรมนูญตกไปเลย พูดง่ายๆ200 บาทท่านเนี่ยค่ารัฐธรรมนูญปี60นะ200 บาทเงินสดกดปุ๊บมานะพอมาแล้วขบวนกู้ชาติก็จะตากสองก็ไปประกาศรวบรวมแล้วไปประกาศเป็น กฎหมายความมั่นคงนะแห่งชาติเมื่อประกาศแล้วรัฐธรรมนูญตกไปเลยนะฮะเป็นแบบนั้น ก็เชิญเข้าเรียนรู้รายละเอียดอื่นๆเป็นตอนๆไป การแก้ชาติปัญหาที่ถูกหลักมันง่ายๆอย่างนี้ มันไม่ใช่ไปโอ้โห ไปหลงเชื่อพวก ม็อบอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เคยแก้ไม่จบหรอกแก้ไม่เป็นเพราะเขาไม่รู้หลักวิชาที่ถูก มีที่นี่ที่ท่านไม่เคยได้ยินนี่แหละครับ เมื่อได้ยินแล้วก็ ปรึกษากันด่วน แล้วเปรียบเทียบกันไวให้ไวจะได้เลือกได้ถูกจะได้แก้ปัญหาชาติได้เร็วไวนะครับ เอาละก็เชิญเปรียบเทียบของผมรถแบบ2กับรถแบบ1หรือเปรียบเทียบกับม็อบหรือกับพรรคการเมืองไหนก็ได้ นะแล้วท่านจะรู้ว่า ปัญญาท่านจะบอกเองว่าจะเลือกอันไหนเอาละขอท้าทายเลย challenge ครับ สวัสดีครับ